ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแมปอวตารใน Roblox ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยครับ แต่คุณว่านี่คือใคร
ผมคือ Minilla ลูกคุณไงครับ
เอิมผมเออเออไม่ได้หมายถึง
ฮะ
Minilla หมายถึง
คุณคือ
คน คนนู้น
ก็อดซิลล่าพ่อผมเอง ผมเป็น Minilla ลูกคุณ
ผิดครับ ผมเป็นคิงคอง
อ้าว ยังไงครับ ยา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  เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องเถอะครับคุณ คนเยอะ <laughs> มองไม่เห็น มานี่ ผมเหมือน Minilla จริงๆ เออ ไหนโชว์สิครับ มีอะไรให้ให้ดูบ้าง
อืม นี่คือท่าใช้เล็บ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคอันนี้คือท่าใช้เล็บ
ครับ นี่ โอ้โห ขยับว่องไว เราอยู่ใน Hollow Earth หรือเปล่าเนี่ย ต่อไปเป็นไงครับ
ต่อไป นี่คือ นี่คือท่าฟาดหาง
ยังไงครับ
อย่างนี้
นี่
ต่อไปคือฟาดหางอีกแบบหนึ่ง
<laughs> โอ้
ต่อไปคือท่าคำราม
นี่ครับ
อย่างนี้ครับ
มีเสียงไหม
ไม่มีเสียงครับ แต่อันนี้คือท่าคำราม รอแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่คือท่าคำราม นี่เลยครับ
<laughs> ทำไมหัวสั่น
คำรามเสียงดังมากก็เลยหัวตัวสั่นครับ
อ่าฮะ <laughs> นี่ เห็นคนอื่นเขาบินได้ด้วยคุณทำได้ไหมครับ
ถูกผมทำไม่ได้ครับ
อ่า
เออ รู้แล้วว่าจะบินยังไง
ยังไงครับ
ดูผมนะ ให้ดูผมนะ ผมรู้แล้วว่าจะบินยังไง
เดี๋ยวนะ map อันนี้คือ map อะไรนะครับ เผื่อคนดูอยากเล่น
map Catalog Avatar Creator ครับ แต่ให้คุณดูนี่ ผมบินได้
นี่ครับ ไม่เห็นไปเลย
กำลังมาครับ บินแล้ว
<laughs> เดี๋ยว ยังไง
อ้าว ก็ผมบินอยู่นี่
อ้าว ทำไมผมดูคุณไม่บิน
ไม่รู้
ไหนคุณทำให้ผมบ้างสิ
โอเค ถ้าจะบินให้ไปที่ Pose Editor ให้หมุนตัวเรา
อืม อย่างนั้นใน Roblox Studio
แล้วก็หมุนหัว
เนี่ย โอ้
ให้ย้ายตัวละครเรา
เฮ้ย
ขึ้นไปข้างบน
โว้ โอ้ย
เสร็จแล้ว
ผมคือซุปเปอร์ Minilla ฮือ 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 ฮือ
ถ้าจะลงมาให้กด รีเซ็ต
เอ้ย เท่สุดๆ โอ้เจ๋ง แบบนี้เจ๋ง ไหนเต้นนะครับ มีท่าเต้นไหนบ้าง
นี่คือตาท่าเต้นของผม ท่าเต้นนี้เป็นของของ
อืม คุณเป็นคองแล้ว
ท่าเต้นนี้เป็นของคองครับ เป็นท่าเต้นเป็นอย่างนี้
นี่ <laughs> ท่าอะไรครับ
ท่าชื่อว่ามังกี้เฉยๆ
<laughs> เออ <laughs>
ต่อไปท่าเต้นอีกท่าหนึ่ง อีกท่าหนึ่งครับ นี่ครับ
ว้า เนี่ย
ท่าเต้นเป็นแค่นี้ครับ
ไหนก็ซิล่าเต้นน่ะ
นั่นคือกอซิลลาเต้น ท่าเต้นเป็นอย่างนี้เลยครับ
นี่ เฮ้ย ท่าเต้นยุคโชวะหรือเปล่า นี่
ต่อไปคือท่าเต้นโชบะ
ยังไงครับ <laughs> ทำไง
ให้กดปุ่มกระโดด
ทำไมผมไม่เหมือนคุณ
ผมเลือกแอนิเมชันกระโดดครับ
อืม <laughs> เออ
ต่อไปท่าเต้นอีกแบบหนึ่ง ท่าเต้นตอนก็อดซิลล่าชนะ
ยังไง เนี่ย ท่าอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้อยู่ในภาคไหนครับ
อันไม่ได้อยู่ในภาคไหนครับ ท่าเต้นแฟนเมด
อ๋อ ก็อดซิลล่าเต้นครั้งแรกอยู่ในภาคไหนครับ ในหนัง
คิงคอง เวอร์ซัส ก็อดซิลล่า ท่าแบบ ท่าแบบ ท่าแบบนี้
<laughs>
ต่อไป ท่าเต้นปลาโลมา
ยังไง
อุ๋ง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 
<laughs> เออ
อุ๋งอุ๋งอุ๋ง
เออ คิดได้ไง
อันนี้ไม่ใช่แอนิเมชันของ Legendary ครับ อันนี้ไม่ใช่แอนิเมชัน
<chuckles>
Official
ตลกดี เออ
นี่คือท่าเต้นแบบเร็ว
เนี่ ย
ท่าเต้น speedrun
เนี่ย ชุบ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 
ต่อไปท่าเต้นธรรมดา
นี่
ต่อไปท่าเต้นอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ก็อดซิลล่าเต้น โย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  <laughs> เต้นแรปโชว์มา โชว์มา
ต่อไปท่าเต้นฟอร์ตไนท์
<chuckles> คนคิดท่าเต้นเยอะรู้สึกจะเป็นเด็ก
ใช่ครับ อี
<laughs> ทำไมคนชื่อซันนี่เขาไม่ขยับเลย เขาหลับเหรอ เต้นเลย เต้นเลย
ต่อไปท่าเต้นถัดไป ท่าเต้นตอนโดนออกซิเจนเดสทรอยเออร์
เป็นไง กระดูกหลุด อ้า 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 เออ เดี๋ยวนะ โธ่ ไม่ โธ่ ทำไงดีล่ะ
เขาจะ respawn ใหม่ครับ
ตรงไหนครับ
ตรงจุดที่มีคนเยอะๆครับ
คนนี้ใครเนี่ย อ้าว มาแล้วนี่
ใช่ครับ
เร็วจัง โชว์มา โชว์มา คืออะไรเนี่ย คุณพิมพ์อะไรเนี่ย
ผมไม่ได้พิมพ์อะไรเลยครับ
ใครพิมพ์
คนอื่น ต่อไปท่าท่าถัดไป ท่า ท่าตอนจบของภาค เวอร์ซัส Destroyer
ยังไงครับ <laughs>
อันคือตอนจบของ Destroyer
โอ้ ตายอยู่ดี ไหน คุณไปไหนแล้ว เอามาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
คุณเกิดตรงไหนกันแน่เนี่ย
ผมเกิดตรง ตรงนี้ครับ
ไหนที่สปอน
นี่ครับ ที่ผมกระโดดอยู่
ทำไมไม่มีแท่นสปอน มาโชว์ มาโชว์
เอาโลโก้สปอนอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะจุด spawn โอเคโอเค
ของผมไม่เห็น
ไม่เห็น คุณแค่ไม่เห็นเฉย
อือหือ อืม
ๆ ต่อไป ต่อไปท่า ต่อไปท่าเปลี่ยนชื่อ เออเออไม่ผิด
ยัง
เออพูดผิด พูดผิดครับ ต่อไปท่า
เดี๋ยวตัวหนังสือบางกระเถิบมาตรงนี้หน่อย
โอเค
เออ
ต่อไปท่าพังตึก
<laughs>
นี่ครับ นี่คือท่าพังตึก
เนี่ย ชั่วชั่วไหนท่าดักไหนท่าดัก
นี่คือท่าดัก
ผมไม่น่าจะเห็นนะ ไม่น่าจะเห็นนะ เห็นคุณยืนเฉย
เสร็จแล้วท่าดัก
ๆไม่เห็น โอ้โหเท่มาก แต่ผมไม่เห็นเสียใจด้วยอ่ะท่าอื่นท่าอื่น
อืม ต่อไปท่า ต่อไปท่ากอริลลา
ยังไง <laughs> ไม่เห็นเอาท่าเต้นก็ได้
แต่ให้คนดูนี่นะ
หืมอึ๊บ ปิ้ง สกีบีดีดอมดอม yes yes แม่แปลงร่างไวจริง คุณคาเมล่า
ต่อไปให้ทายว่าเป็นใคร
คุณคุณเป็นกอจิล่าหรือคุณเป็นคาเมล่า
เออผมลืมเปลี่ยนชื่อครับ
<laughs>
แต่ให้คุณทายว่าคนถัดไปที่จะเปลี่ยนไปคือใคร
เป็นสกีบีดี้
ผิดครับ คนถัดไปที่จะเปลี่ยนคือสปีกเกอร์แมน
อืมนี่
ต่อไปคือใคร
เป็นสกีบีดี้
ผิดครับ Television Man
อ้าว <laughs>
ต่อไปเป็นใคร
เป็นสกีบีดี้
ถูกครับเป็นสกิวิดี้
นี่คุณทำเอาไว้แล้วเหรอเนี่ยทำไว้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับผมทำนานไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยยังเหมือน <laughs> มีอีกไหม โอ้โห มีหลายตัวเลยนะ ไหนไหนไหน มีอันเดอร์จาก Undertale มีไหมครับ
ใช่ครับ มี Undertale ด้วยแต่ทำ Undertale ตัวละครเดียว ให้ทายว่าเป็นใคร
แซน
ผิดครับ
ใคร
Fish
คุณฟรีส อ้าว
อ้าว อ๋อมาแหละ
มาแล้ว อ้าว
ซอมบี้ <laughs> อ๋อ
<laughs> มาแล้ว เท่มาก มี Five Nights at Freddy ไหม
มีครับ มีเฟดดี้ด้วย นี่คือเฟดดี้
ฮะ
นี่เลย
ปิง โอ้โห สูงจัง โอ้ย โอ้ย ยังเหมือน
ต่อไปให้ทายว่าเป็นใคร
ชิก้า
ผิดครับ โดมินัส
เฮ้ โดมินัสคือใครนะ
โดมินัสคือหน้ากากที่เขาใส่อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
จาก จากเรื่องอะไรครับ
มาจาก Roblox ครับ
อ๋อเหรอ
Roblox Official เป็นคนสร้างเอง
อ๋อ ดูลึกลับ
แต่คนถัดไปที่จะเปลี่ยนไปคือใคร
มี มีโมโนโนเกะไหม
นี่โมโนโนเกะครับ นี่เลยครับ นี่คือโมโนโนเกะ
โอ้โห
รอแป๊บ
มีหมดทุกตัวเลยเหรอเนี่ย <laughs> ยูสุเกะ
ยังไม่มียูสุเกะ
เออ โซนิก
โอเค โซนิกมาเลยครับ
<laughs> แล้วทำหมดทุกตัว อ้าว นึกว่าหมีภู
<laughs> ต่อไปรู้ไหมว่าใคร
อุฟ นูฟ อุฟ แฮปปี้อุฟเดย์
ผิดครับ บูบ็อก
ยังไง <laughs> เออ ยังเหมือน ยังเหมือน <laughs>
ต่อไปแลบูบ็อก
เนี่ย
ต่อไปอีปิ
เนี่ย มีท่าเต้นไหม
ต่อไปรู้ไหมว่าใคร
มีท่าเต้นไหม
อืม ยังไม่มีครับ แต่รู้ไหมว่าคนถัดไปที่ผมจะใส่เข้าไปคือใคร
แซน
ผิดครับ
ฮะ
อุ๊ฟ
นี่
แต่คุณรู้ไหมว่าคนถัดไปคือใคร
แซน
ผิดครับ
ฮะ
เสื้อ อาดิดาส ของผม
เนี่ยทำไมมีสี่ขาสี่แขนอ๋อเนี่ย
ต่อไปรู้ไหมว่าอะไรอีก
อืมเป็ด
ปี๊ปี
ฮ่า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 เอ้ยเฮ้ยสวัสดีคุณเป็ดโอ้ยเท่จัง
๊ ต่อไปรู้ไหมว่าคือใคร
โอ้ยคุณพิราบจิกจิกมีไหม
ไม่มีพิราบครับ
ชิก้า
โอเค นี่คือชิก้าครับ เอาไปเลย นี่คือชิก้า
ทำเก่งจัง มีตั้งหลายตัว โอ้โห
ต่อไปใครอีก
โหลดเสร็จยัง <laughs>
ต่อไปใครอีกครับ
เออบอนนี่
ถูกบอนนี่
เอ้ย เหมือน วิลเลียมอัฟตัน
ต่อไปคือใคร
เฮลโลเนเบอร์
ผิดครับ เฟรดแบร์
เออ ตัวเดียวกับเมื่อกี้ไหมโกลเด้นเหรอ
โกลเด้นครับ
เออ
อีกชื่อหนึ่งคือเฟรดแบร์
หมดยังเนี่ย
อันสุดท้ายครับ รู้ไหมว่าคือใคร
แอบดู
ไม่ได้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 
ใครอ่ะ
ไม่ได้
มาริโอ
ผิด
Pac-Man
ผิดครับ
อะไรอ่ะ ชินก็อดซิลล่า
คนถัดไปคือ
คามาตะคุง มีคามาตะคุงไหมเออ
คือ
ใคร
เอกอีเอกเอก
คุณไก่นี่
แต่รู้ไหมว่าใครอีก
โอ้โหยอย่างเท่
แต่คุณรู้ไหมว่าใครอีกที่ผมจะให้คุณดู
นะ
อาเอกจะให้ที่จะให้คุณดู
มีคนมายืนดูไก่
อีกอีกอีก
อายุอาหย่อยอ่ะอายุคนจีนหรือเปล่าเนี่ย เอ่อ Pac-Man มี Pac-Man ไหม มี Pac-Man ไหม
เอิมผมไม่ได้ทางผมไม่ได้สร้าง Pac-Man ครับ
อื
แต่ผมจะมีอะไรบางอย่างให้คุณดู
ม ใครอะ คนเหล็ก
<laughs> ผิด
สองศูนย์สองเก้า
ผิดครับ
เล็กซี่
ผิดครับ แต่นี่ สิ่งที่ผมจะเอามาโชว์นั่นก็คือ <laughs> แบคทีเรีย
<laughs> ดูทำได้ไง เออ เฮ้ย
ต่อไปรู้ไหมว่าคือใคร
เฮนรี่สติ๊กเมน
ผมยังไม่ได้สร้างเฮนรี่ครับ
Among Us
ผิดครับคนถัดไปที่จะสร้างคือ
คือ คือ
<laughs>
คือใคร
คือ
ยอม
คือ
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 คือใคร
คือ
คือใคร
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
นี่คือสไปเดอร์แมน
ไม่เห็นอะไรเลย
กำลังโหลดครับ
นี่มัน เวนอมหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่เวนอม กำลังโหลดสไปเดอร์แมน
โอ้ โห อย่าเพิ่งโอ้ยแบนแบนแบนโอ้ยเจ็บหลังเลยกัน ไป
นี่คือสไปเดอร์แมน เสร็จแหละ
เนี่ย มีแมงมุมของจริงด้วย โดนกัด เพิ่งโดนกัดใหม่ๆ แมงมุมยังไม่ไป
อันนี้คือเพิ่งโดนกัดใหม่ๆ
โอ้ย เอ้ย เอ้ย
ต่อไปรู้ไหมว่าคือใคร
ซูเปอร์แมน
ผิดครับ
มาใกล้ๆหน่อยสิคุณ
ผมจะสัตว์ถัดไปที่จะให้โชว์คือ คิงคอง
เออ คุณตัวใหญ่จัง
หล่อเล่นน่ะ คือก็อดซิลล่า
อ๋อ มีเมื่อกี้คิงคองจากภาคไหนครับ
คองสกัลไอแลนด์ครับ
อ่ะมีอะไรอีก
มีแค่นี้ครับที่ผมสร้างไว้
เอาหมดแล้วเหรอ เออ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
อ่าเท่มาก
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
โอ้บ้าแบบนี้เจ๋งมาก
ย